Sorry ass D J.
ครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู อุปกรณ์ตัวหนึ่งของระบบแอร์นะครับ ที่มีชื่อว่า Receiver ไดเออร์ นะครับ หรือว่าตัว ไดเออร์ นั่นเองนะครับ ก็หน้าที่ของตัว ไดเออร์ นะครับ ก็จะมีหน้าที่กรองความชื้นหรือสิ่งสกปรกที่ติดมากับระบบน้ำยานะครับ พวกฝุ่นพวก ความชื้นในระบบนะครับที่หลงเหลือนะครับ ไม่ให้ผ่านไป อุดตันที่ expansion valve นะครับ ก็จะมี ไดเออร์ลูกใหม่นะครับ หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ที่ใช้แล้วสองลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูข้างในนะครับ ว่า มันมีหลักการยังไงหรือมันรูปทรงยังไงครับ วิธีการมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มผ่ากันเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามลูกนะครับ อันนี้ เดี๋ยวก็เรามาดูเลยครับผม เนี่ยครับ ลักษณะภายในนะครับ นะครับ มันก็จะมี แกนกลางนะครับ แกนกลางคือน้ำยา ออกนะครับ ออกจากรูนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เข้า อันนี้รูเข้านะครับ น้ำยาเข้าไปก็จะอยู่ผ่านห้องที่หนึ่งนะครับ ผ่านตัวกรอง แล้วก็มาห้องที่สองนะครับ ครับ เดี๋ยวก็มาดูลูกที่สองกันต่อนะครับ นี่ เหมือนกันนะครับ การวางการอะไรเหมือนกัน รูปแบบเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ก็จะมีเม็ดพวก เม็ดดูดความชื้นนะครับ เนี่ยครับ มีสองห้องเหมือนกันครับ นี่จะคือเป็นเม็ดดูดความชื้นนะครับ มาดูอีกลูกนึงครับ นี่ลูก อันนี้เป็น ลูกใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่ครับ แน่นครับ แน่น ออกแล้วครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ แต่คนละยี่ห้อนะครับ แต่เหมือนกัน การทำเนี่ยครับ จะเห็น ผ้า นั่นนะครับ ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์นะครับ ผ้าสีขาวนะ เป็นฟิลเตอร์ แล้วก็พวก เม็ดความชื้นนะครับ สำหรับดูดความชื้น เม็ดพวกนี้นะครับ ก็เขาจะเรียก ซิลิก้าเจล หรือว่าแคลเซียมซัลเฟต อลูมิเนต อลูมินาเจล อะไรนะครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ประเภทไหนนะครับ แบบไหนนะครับ นะครับ เหมือนกันครับ ลักษณะข้างใน อันนี้จะดำหน่อยนะผ้าพวกนี้จะดำนะ ผ่านการใช้งาน พวกนี้นะครับ ถ้ามันเล็ดลอดเข้าไปนะ มันอาจ ไป อุดตันที่วาล์วได้ครับ เคยเจอหลายคันแล้วเหมือนกันครับ เนื่องจากไดเออร์มันเสื่อมสภาพนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นรูเล็กๆนะครับ นี่คือรูน้ำยาเข้านะครับ เข้ามา เนี่ยครับ จะอยู่ห้องที่หนึ่งผ่านฟิลเตอร์ ครับ ผ่านห้องที่สอง แล้วก็จะดันกลับเข้าที่ตัวแกนตัวกลางนะครับ นะเหมือนกันครับ หลักการทำงานนะครับ เนี่ยครับ ก็ เวลาเราเปลี่ยนคอมหรือว่าเปลี่ยนอะไรนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเราเปลี่ยนตู้คอยเย็นเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวสำคัญนะครับ จริงๆแล้วอายุการใช้งานเขาก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ เอ่อ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมีอะไรจะเอามาลงให้ดู